องคมนตรีเพื่อติดตามและตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นครับ พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณนะครับองคมนตรีเพิ่นก็ได้ติดตามและตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ ยี่สิบ ปี ระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับโดยนับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านมหาวิทยาลัยนะครับก็ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัยในบริการในพื้นที่บริการนะครับได้แก่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดอำนาจเจริญจำนวน สองร้อยห้า โครงการในพื้นที่ สี่ร้อยสิบห้า หมู่บ้านครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการ <coughs> ขออภัยครับนอกจากนี้ก็ยังมีการรับฟังการบรรยายสรุปจากคณะบดี สิบเอ็ด คณะนะครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการภายในคณะเพื่อร่วมยกระดับคุณภาพมหาวิทยาลัยและการรับฟังการนำเสนอผลงานของน้องๆนักศึกษาที่ได้ลง ที่ได้ลงไปใส่กระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อพัฒนา soft skill จากการลงพื้นที่ในชุมชนนะครับ พร้อมทั้งได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มแกนนำ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและในช่วงบ่ายๆนะครับองคมนตรีเพื่อการลงพื้นที่บ้านพับตำบลกอเออำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยนะครับอาทิโครงการการแก้ไขปัญหาความยากจนพร้อมทั้งโครงการมหาวิทยาลัยพี่เลี้ยงโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นนะครับและโครงการยกระดับคุณภาพสังคมผู้สูงอายุพร้อมทั้งโครงการฝายกันน้ำเพื่อการอนุรักษ์ผืนป่าชุมชนตามแนวพระราชดำรินั่นเองครับ